สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อีกแล้วนะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ ตอนนี้ครบ สองพัน ท่านแล้วนะคะ ก็กำลังจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ยอดดูก็หลายแสนแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ลูกค้าจาก YouTube นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่ส่งมอบเห็นเห็นส่งมอบนะคะ เป็นลูกค้าจองนะคะ รับรถนะคะ ส่งมอบกันใน YouTube นะคะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่รอรถอยู่นะคะ รอนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะพวกรถ Everest Sport Raptor อะไรพวกนี้รอนิดนึงนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ ลูกค้าที่ใช้รถ หนึ่งถึงสาม เดือนที่ลุงบอกอะค่ะ แนะนำให้จองก่อนเลยนะคะ จองก่อนแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยรอรับรถนะคะ อย่าไปรอนะ รถรถรุ่นตัวฮอตฮอตนะคะ ตัวท็อปท็อปนะคะ จองก่อนเลยนะคะ แล้วก็เลิกค่อยว่ากันนะคะ อย่างเช่นแบบว่าลูกค้าบางคนก็ซื้อสดนะคะ ซื้อสดอย่างนี้ก็คือยิ่งแนะนำให้รีบจองเลยนะคะ จองไว้ก่อน ห้าพัน บาทนะคะ ผ่านบัญชีบริษัทโดยตรงเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลุงจะพามาชมนะคะ ต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะคะ ว่าตัว เอเวอเรสต์ ของเรามีทั้งหมด ห้า รุ่น นะคะ ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวเทรนนะคะ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เทรนนะคะ อ่ะ ตัวขยับขึ้นมานะคะ จะเป็นตัวสปอร์ตก็คือตัวนี้นะคะ สปอร์ตตัวนี้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจเข้ามานะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวขยับขึ้นมานะคะ เดี๋ยวรถเขาขยับแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ขยับขึ้นมาจะเป็นตัวอ่า เอเวอเรสต์ไทเทเนียมนะคะ ขับสองนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เอ้ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันนะคะ ไทเทเนียม สี่คูณสี่นะคะ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่พันนะ เอ้ย เจ็ดหมื่นสี่พันนะคะ แล้วก็ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ก็จะเป็น เอเวอเรสต์นะคะ ตัว อ่า เอเวอเรสต์ตัว Wildtrak นะคะ ตัวนั้นก็คือค่อนข้างที่จะ อ่า ใหม่สำหรับตอนนี้เลยนะคะ เออ กังวลรถคันนี้มากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรารีวิวของเราไปแล้วกันเนาะอ่ะ มีทั้งหมด ห้า รุ่นนะคะ คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ สีเทาดำ ค่อนข้างที่จะ หารถยากมากๆนะคะ เรียกว่าเริ่มแบบเลิกผลิตแล้วนะคะ เริ่มผลิตช้าลงนะคะ เพราะว่าไปในเรื่องของตัว อ่า ตัวใหม่นะคะ มีทั้ง Stormtrak ด้วยนะคะ ทั้ง เอ็กซ์ แอล เอส ด้วยนะคะ ตอนนี้ลายผลิต Ford นี่แบบเยอะมากๆนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ลูกค้าที่รอรถรอนิดนึงอดใจก่อนนะคะ ลุงไม่ค่อยได้ยินแล้วตอนนี้ อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน คันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้ามาเลยค่ะ ก็เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มาดูด้านหน้าเลย เดิมๆตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเน้นเป็นสีโทนดำทั้งหมดเลยนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกด้านบนนะคะ อ่า ติดตั้งมาให้เป็นสีดำเลยนะคะ จากโรงงานนะคะ แล้วก็ อ่ากระจังหน้าตกแต่งโทนดำค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ โลโก้ปกติเขาจะเป็นโทนน้ำเงิน อันนี้ให้มาสีดำเลยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นรังผึ้งค่ะ ที่ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ นี่ตกแต่งเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีในเรื่องของ กล่องเรดาร์นะคะ หรือว่าตัวออปชันที่ช่วยเขาเรียกอะไรนะ ตรวจจับอะไรพวกนี้ค่ะ พวก Adaptive Cruise Control มีให้นะคะ แต่ว่า Lane Keeping Lane Centering อะไรพวกนี้ยังไม่มีนะคะอ่ะด้านล่างก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ มีมาให้เรียบร้อย สี่ จุดค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะคะ กันชนหน้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ห่วงลากจูงมีให้สองห่วงนะคะ พร้อมกับกันโคลนดีดหินดีดนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ช่วงล่างจะเป็นวัดลิงทั้งหมดนะคะ เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างของเขาอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ จะเป็น มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดศูนย์ ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น หก สปีดนั่นเองนะคะอ่ะก็หน้าตาเป็นแบบนี้ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ อันนี้ก็ทำงานอัตโนมัติเช่นกันนะคะ มาดูแม็กและยางนะคะ เป็นกู๊ดเยียร์จากโรงงานนะคะ ขอบ สิบแปด เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางตรงนี้ค่ะ สองห้าห้า นะคะ นี่นะคะทับหกห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ เออ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ลืมไป ถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นตัวเทนถึงจะเป็นขอบ สิบแปด นะ สปอร์ตเป็น ยี่สิบ แล้วนะคะ ไม่ว่ากันนะ หลงลืมบ้างนะคะ เออ สปอร์ตเนี่ยคือนานๆจะได้แบบรถโผล่มาทีนึงนะคะ ส่วนมากจะปล่อยตัวไทเทเนียมเยอะมากนะคะ อ่ะ โอเคมา แล้วก็แก้มข้างค่ะ แก้มข้างก็จะเป็นอ่าเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ก็ตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สปอร์ตตกแต่งโทนดำค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย กุญแจไม่ได้หยิบออกมานะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงข้างตัวรถเลยเป็นสีส้มนะคะ อ่ะ แล้วก็บันไดค่ะ จะเป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ก็ อัปเกรดมาแล้วจากเดิมนะคะ หล่อมากๆนะคะ กุญแจ smart keyless นะคะ แล้วก็ฟิล์มติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ กันสาดนะคะ ราวหลังคานะคะ ครบมาแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน อ่า ตัวไฟท้ายนะคะ ในรุ่นของ สปอร์ตนะคะ อ่ะ ให้เป็นแบบไฟ อ่า signature แบบนี้มาเลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีโลโก้แบบนี้นะคะ ตรงนี้กล้องกะระยะจอดค่ะ ด้านหลังก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ห่วงเขาเรียกอะไรนะ ล้อนะคะ ล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ เออ นะคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ตากล้องเข้าไปไม่ทัน อ่ะ ตัวนี้เป็นโลโก้ดำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้ก็ไล่ฝ้านะคะ มาเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ นี่นะคะ ด้านใน <laughs> หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ อ่า มีช่องชาร์จไฟให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวตัวสปอร์ตนะคะ เป็นตัวที่สองนะคะ ตัวเริ่มต้นคือตัวเทรนนั่นเองที่ลุงบอกผิดไปเมื่อกี้เนาะ ก็เป็นขอบสิบแปดนะคะ ตัวเทรนนะคะ ตัวเทรนนะ feel การขับขี่เขาก็จะแตกต่างออกไปนะคะ สปอร์ตเนี่ยลุงขับแล้วนะคะ เคยขับไปส่งที่ พี่อะไรนะที่ที่ที่ชัยภูมิจำชื่อไม่ได้แล้ว พี่บุญส่งเออนะคะ ที่ชัยภูมินะคะอ่านี่เราก็มาดูด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางก็จะเป็น สิบสอง นิ้วค่ะ จะมืดๆหน่อยนะ รีวิวกลางคืนเนาะอ่าโอเค ตัวนี้ก็จะติดกล้องให้เรียบร้อยเลยนะคะ บันทึกภาพนะคะอ่าแล้วก็กระจกนะคะ ด้านบนนะคะ จะเป็นตัดแสงนะคะ จากรถคันหลังนะคะ ลุงพูดช้าเพราะว่ารอตากล้องเขานะคะ เขายังไปไม่ถึงอ่ะโอเค หน้าจอค่ะ เมื่อกี้เนาะกลับมาที่หน้าจอ สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ Android Auto นะคะ เชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานได้ค่ะ ตัวนี้สามารถเช็คพิกัดรถนะคะ แล้วก็วอร์มเครื่องได้นะคะ ตรงนี้นัดหมายเข้าศูนย์บริการนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ใครที่ใช้ Ford Pass ไม่เป็นนะคะ ทักมาถามได้เลย ออกรถไปแล้วก็ทักเข้ามาถามได้นะคะ Wireless Charger มีให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องนะคะอ่ะแล้วก็ดูตรงเกียร์นะคะ เป็นแบบ หก สปีดนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ กลับมาที่พวงมาลัยนะคะอ่าพวงมาลัยเราก็ให้มาเต็มนะคะ Adaptive Cruise Control มีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยปรับระดับได้ สี่ ระดับนะคะ อันนี้ก็จะตกแต่งโทนสีเป็นหนังนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ สีดำเดินด้ายดำนะคะ ตกแต่งโทนดำหน้าจอนะคะ จะเป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจตอนนี้ก็เป็นหน้าจอเดียวกันแล้วนะคะ แปด นิ้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า คือแต่ก่อนหน้าที่ได้ สิบ สิบสอง นิ้วไปอ่ะเขาจะเป็นตัวเป็นในเรื่องของบริษัทนะคะ ที่เขาหาวัสดุมาให้ไม่ทันเขาก็เลยได้เป็น สิบสอง นิ้ว แต่คือเบื้องต้นเดิมๆเลยเขาคือ แปด นิ้วนะคะ ใครที่ได้จอ สิบสอง นิ้วไปก็ยินดีด้วยนะคะ ก็ออกรถไปช่วงที่แพ็กเกจเปลี่ยนพอดีนะคะอ่ะโอเค push start นะคะ อยู่ฝั่งขวามือค่ะในรุ่นนี้นะคะที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไฟฉุกเฉินอะไรก็มีให้เรียบร้อยนะคะ แผงไฟหน้านะคะ อัตโนมัติปรับสีได้นะคะ ปรับไม่ไม่ใช่ปรับสีแบบนั้นนะ ปรับความเข้มข้นของแสงนะคะ เออ นะคะ แผงประตูนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็ปลดล็อกไฟฟ้าด้วยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ หลงลืมไปบ้างเนาะกับตัวสปอร์ตนะคะ ต้องบอกเลยว่ามึนๆมากเลยเนาะปกติถ้าอย่างที่ลุงบอกนะคะ ตัวสปอร์ตเนี่ยลูกค้าจะเพิ่มแพ็กเกจเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ราคาเดิม หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะลุงทำไปให้หลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเพิ่มอีกห้าหมื่นแปดพัน ตอนนี้เป็น ห้าหมื่นแปดพัน แล้วว่าเพราะว่าตอนนั้นก่อนหน้านะคะ ลูกค้าที่ออกรถไปก่อนหน้าจะเป็น หกหมื่น บาท เพราะว่าหน้าจอจะเป็น สิบ อ่า สิบ นิ้วนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าจอแบบ แปด นิ้วนะคะ ก็คือมาตรฐานเลยนะคะ เป็นแพ็กเกจ B แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวลุงฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เป็น Everest นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ